พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ ตาสะออนไหมคะ เอา อันนี้เราเน่าแล้ว เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้ว เราไม่สบายแล้ว คือคุณหนุ่ยว่านะ โอ้ย อันนี้ก็บ่สำบายแล้วค่ะ อุ้ย ท้องฮ้อง เฮ้ย ข้าวก็กินแล้ว สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า เก็บต่อเลยจ้า โอ้ย ดอกนี้เน่าแล้ว เอาไม่ได้ เก็บต่อเลยจ้า EP 2 ต่อเลยจ้ะ นี่ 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 ข้อยสิได้คานเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ดอกนี้เบิ่งทรงคือสิบ่ได้แล้วนี่ ขามัน ขาลาวคือสิบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าอยากเป็นฟองน้ำแล้วนี่ ได้แต่ส่วนหัวเนาะค่ะเนาะ ไปต่อเลยจ้า EP 2 เราก็สวยเหมือนเดิมจ้า นี่ค่ะ นี่ นี่ แบบตะมุตะมิ ตามเคยจ้ะ เดี๋ยวไปพ้อหม่องง่ายๆ ยังตัดขาค่ะ ต่อจ้า นี่พี่น้องค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เก่งตดแตกตดแตน อันนี้น้อยโพด ไม่เอา อุ้ย วันนี้ยิ่งไม่เอา หมุนใต้ต้นไม้ดิพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้อค่ะ ไปต่อเลยจ้ะ พุ่น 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 เห็นสองดอกหนึ่งอยู่พุ่น ต่อเลยจ้ะพี่น้องจ๋าว่าไง บูออกจากอุ้มไม้ผัดมาพ้ออันนี้จ้ะ ตัดฮากออกคำหนึ่งก่อน ได้พิสูจน์ว่ามีแมงบ่ คันมีแมงเฮาก็ได้ตัดถิ่มเลยเนาะค่ะเนาะ จั่งบ่หนัก อยู่ข้างๆกันจ้ะที่รักจ๋า เออ อันนี้ก็ไม่แมงจ้ะ ได้ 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 ไปต่อจ้ะ เอากระต่าตั้งไว้พุ้นบ่เนี่ย โอ้ย พี่น้องค่ะ เบิ่งเนี่ย นี่จ้ะ สองดอกจ้ะ ฝาแฝด แฝด โอ้แน่ แฝดสยาม มาค่ะ มาตัดขาเห็ด มันสิหนักพี่น้องค่ะ นี่นะคะ คู่แฝดเฮา หนึ่งดอก เอา ผัดเอามือข้างนี่บาดนี้ เอา ได้เอาแล้วก็เอาไป พี่น้องจ้ะ เห็นดอกนี่ว่างั้น ไอ้กุ้งอยู่ นี่ค่ะ นี่จ้า เบิ่งนี่จ้ะ พิสูจน์ขาหน่อยสินิดนึง โอ้ ได้จะได้ ขอโทษค่ะ ตำ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย งาม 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 โอ้ย คุณดอกหนึ่ง นี่อีกหนึ่งดอก ไปต่อจ้า ดอกหนึ่งให้เรากิน เรากินแล้ว แบ่งกินกัน ไม่ใช่ โอ้ย แบ่งกันกิน <laughs> เว้าก็เว้าเปียก เว้าเทือก ว่าสิแบ่งกันกิน บ่โลขึ้นแบ่งกินกันพะนะ ไปค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากเก็บเห็ดก็เลย เห็ดเยอะแยะ ตาแปะแตก หลายโพดหลายโพค่ะ โอ้ บูต้นไม้ นี่ค่ะ ดอกนี้ เอาใต้ คือหลายแท้ มันสิบ่วินอีกหรือมื้อนี้ สวยๆจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องขาเบิ่งเนี่ย เฮ็ดตู้คู่อยู่ หนีนะงาไม้ ข้อยก็อยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ อยากให้ฟังเสียงตอนงัด งัดเอา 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 งัดเนาะพี่น้องค่ะ งัด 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 <laughs> ม่วนหลาย มีความสุขหลาย คนมักเนาะค่ะเนาะ คนมักเข้าป่า ได้ลูบได้คลำเห็ดก็เอา เบิ่งนะ เบิ่งอันนี้ กวางค่ะ กวาง กวาง หาหม่องตั้งกล้องยากค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย อันนี้แมงค่ะ แมง แมงเยอะ แมงเยอะ แมงเยอะจ้า ไว้สิไปจักป่ากะ ป่านี่ก็บ่คันได้ฮอดไสอยู่พี่น้องค่ะ ได้ป่าเดียวนี่ละมื้อนี้ เห็ดหลายโพดป่านี่ก็เลย สงสัยคนบ่มามื้อวานนี่ ขาแมงค่ะ ขาแมง ขออนุญาตตัดออกหลายๆเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮาสิไปแช่สดค่ะ จะเอาไป โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไม่ได้แล้วจ้ะ ถิ่มถึงดอก ถึงก้นเลยบาดนี้ บ่ได้ถึงดอกถึงขาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันแมงจั่งซั้นแล้วบ่เอาเลยค่ะ ไม่ดีต่อสุขภาพ เอาไปกินก็เลย มาล่อมาแล่เลยจ้า สวยๆ งามๆ ตามท้องเรื่อง งามๆ เลยจ้า พี่น้องจ้า มาเด้อพี่น้องค่ะอยากให้กินหลาย พี่น้องทางไทยทางใดก็สร้างทางยุโรปทางเอเชีย ทางฝั่งหลงฝั่งลาวเนาะค่ะเนาะอยากให้กินสุคนค่ะ แต่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิ บ่ได้เมียบ้านเนาะค่ะเนาะ อยากให้กินอยากให้กินคนมักกินเห็ดนี่สะออนคือกันกับยายตามักเก็บนี่ล่ะค่ะ มักเก็บก็ได้เก็บก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ โอ้เป็นดอกนี่พี่น้องค่ะ เห็ดอู้รู้อยู่ว่ามันยายตา คือกัน ผู้ใดเฮ็ดช่องใหม่ๆก็สู้ๆเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า พี่น้องที่เคยติดตามยายตาเพิ่นก็เฮ็ดช่องหลายคนแล้วค่ะ สู้ๆจ้าสู้ๆมาอยู่ในหูในโกนนี่บัดนี้ โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้ เบิ่งแน่ค่ะ อึบออกมาได้ไหม มีหยังคือหากเลิกแท้โอ้อันนี้เห็ดเพิงน้อย แต่หางดอกใหญ่ เบิ่งแน่ค่ะ เอ้ย สวยๆเลยจ้ะเอ้าคือมีเจ้าของ อีกดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ ดอกหนึ่งสวยๆงามงาม เห็ดผู้อยู่บน นี่ค่ะ เห็ดผู้เลย ไปต่อจ้า โอ้ยแม่พญานี่เรามาเห็ดผู้อยู่ผู้เดียว อันนี้เห็ดนี่ขออนุญาตตัดแบบนี้เลยนะคะเด้อ เพราะว่าหากเห็ดตัวนี้ยาวเลิกแล้วก็เพราะมันกินได้เด้อยาวเลิก เป็นคือจังหากไม้นี่ นี่ ขนาดตัดยัง เอาเราบ่ขึ้นอยู่ มีดใจตา คือตัดสลูเข้าเองจังซี่ โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องค่ะ ไปต่อจ้ะ งัดกับผีเสียตัวนี้ นี่จ้ะดอกหนึ่ง พุดดอกหนึ่งอยู่ตู้คู่อยู่พุ่น เอ้า สมาม่วนแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย กินจนวินอีกแล้วจ้า เอาเราไว้นี่นะ เห็ดตุอุติอิพี่น้องค่ะ อุ้ย ที่แม่เจ้าดึงยากเนาะไอทิดเอ้ย พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ ตาสะออนไหมคะ เอาอันนี้เราเน่าแล้ว เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้ว เราไม่สบายแล้วคือคุณหนุ่ยบานนะ โอ้ยอันนี้ก็บ่สำบายแล้วค่ะ อุ้ยท้องห้อง เฮ้ย ข้าวก็กินแล้ว มีแต่หอยเน่า นี่เน่าน้ำมืด อยู่ในอันนี้บ่นี่ ตัวข่อยติ ข่อยอีหลี ตัวข่อยจริงๆกินหมดแล้วเน่าหมดแล้วค่ะ อันนี้ กินหมดแล้ว จริงมาก นี่นะคะ ดอกนี้รอดนะ เรารอดชีวิตเราไม่ถือกินแต่ถือยายตา กิ่งแทง นี่ค่ะ พี่น้องค่ะม่วนหลาย เมื่อยก็ไม่หวั่นเด้อจ้าเด้อถ้าเห็ดหลาย ของมักเนาะพี่น้องเมื่อยปานใดก็หาเด้อ นี่ค่ะเต็มตาแล้ว โอ้แงบแง่บานเจ้าของเปิดกล้อง ลืมเปิดกล้อง เอาเห็ดข่อยเหีย นี่ค่ะ เห็ดมูรูมิรี โอ้ย งามไหมเนาะ โอ้ตาย มีหยังมีทางไหนอีกติอ้าว วานมีดอกเดียว ที่กี้พัดมีสองลอกมีอีกบ่ ห้องดังๆดู เอาลงเอาข้างนี้อีกแล้วโอ้ย ข้างใดก็รุด <laughs> พี่น้องค่ะ คนมันเคยเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า ผู้พีวีจ้าพี่น้องจ้า เนี่ย โอ้ยพุนน้ำแล้ว พุนน้ำแล้วพุนน้ำแล้วพุนดอกนึงเฮ็ดผู้หูอยู่พุ่น โอ้ยดอกนี่ เพิ่งก็ดู พิสูจน์ขาหน่อยสิ ได้ได้ คุณค่ะดอกนี้ เดี๋ยวดอกนี้ก่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็ไปแล้วค่ะนี่ เฮ้ย งามซื่อๆเนาะเจ้า โอ้ย ฝุ่นดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ งามๆ มันก็ดู จะได้ไหม งามๆมานะ มานะ มานะ สวยๆงามๆดอกแล้วคือเป็นจังซี่แล้ว ก็ดู แม่คอย อ้าย พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ขอจับภาพเนี่ย เอาก็เลิกแกะ เอาก็เลิกแกะ โอ้ย เฮ้ยล่ะ เฮ้ย ค่ะ เลิกเลยจากแมงแล้วค่ะ ไปจ้ะ ไปต่อจ้า เบิ่งนี่ค่ะ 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 เห็นปะ เขาเข้าป่าแต่เช้าแต่ที่เขาก็ได้เก็บแต่เช้าค่ะ แล้วแต่เว็นเนาะค่ะเนาะ ฟ้ากำลังมืดมาแล้ว คันบ่เข้ายามมื้อเช้าก็บ่ได้หยังเด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเลือด เสร็จละ เห็นออลอยทางใดดอกหนึ่ง อุ้ย อันนี้เรากินแล้วนะ เรากินต่อซะ แม่นบ่เนี่ย แม่นอยู่ นี่ค่ะ คัก ขากะงามๆเด้อค่ะ บ่มีแป้ว บ่มีแมงเลย ขาสวยๆจ้า อันใดนะคะ เราจั่งไปแต่งอีกเทื่อหนึ่งอยู่บ้านค่ะ อันนี้เราตัดขี้ดินออก พอบ่ดักแล้วค่ะนะ โอ้ย อันนี้แมงค่ะ แมง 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 ทำเวลาพร้อมค่ะ เดี๋ยวฝนตกหำหัว มื้อนี้พยากรณ์ อันอากาศ โอ้ กรมอุตุเพิ่นว่าฝนสิตกอยู่ช่วงบ่ายว่าซั่น ตุอยู่เรื่อยล่ะตุ บางเทื่อก็แม่น บางเทื่อก็บ่แม่นดอกกรมอุตุนี่ บางเทื่อก็ขี้ตั๋วเฮาคือกันค่ะ นี่เด้อนกเอ้ย โอ้ย แมงค่ะ แมง โอ้ย แมง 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 เป็นฟองน้ำอยู่ใต้อันนี้โดน อยู่ใต้หญ้าโดนค่ะ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง ช่องใดก็เลย เป็นกำลังใจให้จ้า รักษาสุขภาพเด้อคือกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ยายตาก็ฟ้าวเก็บฟ้าวเมือค่ะ พยายามสิบ่ตากฝนคือปีกายนี่เนาะค่ะ ปีกายแบบมันตากฝนคักโพด ปีกายนี่มันก็เลยไอกระดอกกระแดกอยู่ 3-4 เดือน โอ้ย แมงได้แต่ดอก 3-4 เดือนอยู่ค่ะ ปีกายนี่ ปีนี้พยายามสิรักษาเจ้าของถึงมีโรคมีภัยนำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็รักษาเจ้าของเอาจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ กราบขอบพระคุณงามๆสำหรับกำลังใจตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนว่าฮอดปีนี้เนาะค่ะเนาะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ติชมได้เด้อค่ะเด้อ ก่อนสิติชมกะพิจารณา <laughs> จะละสอมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนเก็บเห็ดก็อยากให้ได้ดังใจ มันคนมักบ่คือกันค่ะ เพราะเพิ่นยายตานี่มักกินดอกน้อยๆ ตะเอาะตะแอะ คันจั่งซี้ลงไปจั่งซ้ำนี่ โอเคเลยค่ะ มักกินเนาะค่ะเนาะ คันบานๆออกมาแล้วนี่ คันเริ่มซ้ำนี่แล้วหั่น คันยามเฮาแกงมันก็เป็นตะเล่เนาะค่ะเนาะ แต่พูดถึงว่ามันก็ยังโอเคอยู่ซ้ำนี่ แต่ถามว่าให้มักอันใด มักดอกน้อยเด้อค่ะเด้อ มักดอกน้อย แล้วบัดนี้คันเฮามักกินดอกน้อยสิ เฮาจ่งดอกน้อย ไปหาเก็บดอกใหญ่มันก็บ่ใช่ที่เนาะค่ะเนาะ เข้าใจตรงกันเนาะค่ะเนาะ เฮามักกินดอกน้อยสิ จ่งดอกน้อยไว้มื้อลุนจั่งมาเก็บ เที่ยงหนึ่งเฮาก็บ่ได้มาค่ะ เพราะว่าป่ามันหลาย แล้วอีกอย่างหนึ่ง โอ้ย เบิ่งแหน่ค่ะ เหลียง อีกอย่างหนึ่งเฮามักกินดอกน้อย เฮาก็เก็บดอกน้อย ดอกน้อยเอาไปแช่ฟรีซมันก็แซ่บเนาะค่ะ มันบ่เวา มันบ่เวาค่ะ สิเอาดอกใหญ่ไปแช่ฟรีซบ่งามเด้อค่ะเด้อ ออกมาแล้วไม่สวยค่ะ ขาไปแล้ว โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว บ่ได้แล้วค่ะ เสียดายจัง ไปต่อเลยจ้า